หมกเขียดน้อยจารย์สุขน่าจะสุกเลยครับผมเดี๋ยวเขาเปิดเบิ่งก่อนครับผมนี่โอ้โห อือหือ ห่อหมก สีสวยครับ ยังไม่ได้เปิดเบิ่งได้จักหน่อยก่อนครับผม ถ้าหน้าบ่แห้งก็โอเคละ เขียดครับ เป็นเอเนื้ออ่อนข้าวเดียวก็สุกเลยครับผม อือหือห่อหมกเขียดน้อยของจารย์สุขก็เสร็จสับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมา กินนำกันครับผม รอกินข้าวแลงนำกันครับ ข้าวเหนียว ร้อนๆครับหุงเสร็จใหม่ครับผม เขียดแล้วก็ห่อหมกหน่อไม้น้ำ มันนี่ ห่อหมกล้วนแล้วครับผม หมกหน่อไม้ครับร้อนๆแล้วครับ อือหือ อืม อืม โอ้ยังฮ้อนแล้วพี่น้อง นี่ครับ ห่อหมกของเฮา
ห่อหมกประชันกันนะครับ
ห่อหมกเขียดน้อยจะหมกหน่อไม้มามันนี่เมนูห่อหมกอย่างเดียวเลยครับ เมนูกับข้าวบ้านๆอย่างเดียวเลยมันเนี่ย เด็ดเลยพี่น้อง แซ่บ ข้าวบ้านๆต้องเฮ็ดเองกินเองครับ มันถึงจะแซ่บถ้าไปซื้อเขามาบ่แซ่บครับ แซ่บหลายกับข้าวมันเนี่ย อืม อืม ทอดแล้วพี่น้อง อืม เยี่ยมจริงอร่อยเด็ด อืมข้าวเหนียวทอดๆ โอเคแล้วครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็ ขอตัวกินข้าวครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับให้จารย์สุขด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ